โอ้ยอากาศเมืองไทยช่วงนี้ร้อนมากเลยล่ะค่ะเด็กๆ อยากจะไปเที่ยวก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าติดโควิด วันนี้นะคะครูอ้อก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยวทิพย์ค่ะ จะพาเด็กๆดำน้ำไปเรียนเรื่องของประโยคกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมนี้เลยจ้ะหนังสือหลักภาษาค่ะ แล้วก็มาคู่กับแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะ เอาละค่ะ ไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเร็ว เด็กๆ คะหลังจากที่เราเนี่ยเคยเรียนรู้กันเรื่องของประโยคกันมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูอ้อจะทบทวนเรื่องของประโยค แล้วก็การแยกประโยคค่ะ ประโยคในวิชาภาษาไทยเนี่ยนะคะ มีทั้งประโยค 2 ส่วนและประโยค 3 ส่วนค่ะ เด็กๆรู้จักหรือเปล่าคะว่าประโยค 2 ส่วนกับประโยค 3 ส่วนคืออะไร เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูอ้อจะอธิบาย แล้วก็เพิ่มเติมตัวอย่างให้กับเด็กๆค่ะ ประโยคนะคะคืออะไร ประโยคคือกลุ่มคำที่นำมาเรียงร้อยต่อกันค่ะ ให้มันสื่อสารเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ประโยคประกอบไปด้วยภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงค่ะ มาดูกันนะคะว่าภาคประธานกับภาคแสดงคืออะไร ภาคประธานก็คือภาค เขาเรียกว่าตัวต้นประโยคค่ะ ครูอ้อ เด็กๆ นักเรียน คุณพ่อ คุณแม่ เจ้าด่าง เจ้าเหมียว อันนี้จัดเป็นภาคแสดงค่ะ ภาคประธานขอโทษค่ะ ต่อมานะคะ ภาคแสดง ภาคแสดงก็คือภาคที่เป็นคำกิริยาค่ะ เด็กรู้จักคำกิริยาใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่า เดิน วิ่ง ร้องไห้ ดีใจ เสียใจ หรือแม้กระทั่งว่ายน้ำก็จัดเป็นคำกิริยาค่ะ มาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูโครงสร้างรูปแบบของประโยคกันค่ะ โครงสร้างของรูปแบบประโยคแบ่งเป็น2อย่างนะคะอย่างที่ครูบอกไปแล้วก็คือประโยค2ส่วนกับประโยค3ส่วนนะคะ เดี๋ยวมาดูประโยค2ส่วนกันก่อนนะคะ รูปแบบของประโยค2ส่วนประกอบไปด้วยค่ะ ภาคประธานกับภาคแสดงค่ะ ภาคประธานก็คือประธานฉันเธอเขาครัวเด็กๆเจ้าแมวเจ้านกอะไรแบบนี้นะคะจัดเป็นภาคประธานนะคะ ส่วนที่2ก็คือภาคแสดงที่บอกไปแล้วก็คือคำกิริยาค่ะ แต่ภาคประธานกับภาคแสดงเนี่ยมีส่วนขยายออกมาด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ครูอ้อจัดเป็น ภาคประธานใช่ไหมคะ ครูเป็นประธานส่วนคำว่าอ้อเป็นขยายประธานค่ะ ครูอ้อก็เป็นประธานแล้วก็คำว่าอ้อก็เป็นขยายประธานนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ฉันเดินฉันเป็นประธานเดินเป็นคำกิริยานะคะแต่ถ้าเพิ่มเป็นฉันเดินช้า ฉันเดินช้าทำไมคะลูกฉันเป็นประธานเดินเป็นกิริยาช้าเป็นอะไรคะช้าไม่ได้เป็นกรรมแต่ช้าเป็นคำที่ขยายกิริยาค่ะต่อมาอีกประโยคนึงก็แล้วกันนะคะลูกคุณยายลื่นล้ม คุณยายเป็นอะไรคะคุณยายเป็นประธานลื่นล้มลงไปเป็นอะไรคะลูกคำกิริยานะคะอ้าวมาดูซิถ้าเพิ่มไปล่ะคุณยายของฉันลื่นล้มค่ะคุณยายเป็นประธานของฉันไม่ได้เป็นคำกิริยาหรือว่ากรรมนะคะคำว่าของฉันจัดเป็นขยายประธานค่ะส่วนลื่นล้มก็เป็นคำกิริยาที่เป็นภาคแสดงนะคะมาดูอีกสักประโยคนึงนะคะแม่ทำอาหารแม่จัดเป็นประธานทำอาหารเป็นคำกิริยาใช่ไหมคะแสดงการกระทำนะคะแต่ถ้าบอกว่าแม่ทำอาหารอร่อยแม่เป็นประธานทำอาหารเป็นกิริยาส่วนคำว่าอร่อยนั้นเป็นขยายกิริยาว่าคุณแม่ของฉันเนี่ยทำอร่อยมากเลยนะอ้าวต่อมานะคะในรูปแบบของประโยค3ส่วนกันบ้างแตกต่างจากประโยค2ส่วนยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะประโยค3ส่วนนะคะจะประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดงแต่ภาคแสดงในเวอร์ชั่นของประโยค3ส่วนนี้ประกอบไปด้วยกรรมค่ะมีกรรมเข้ามาเป็นส่วนประกอบให้ประโยคเนี่ยสมบูรณ์ยิ่งขึ้นด้วยนะคะมาดูค่ะตัวอย่างประโยคที่ครูอ้อให้มานะคะแมวกัดหนู แมวกัดหนูแมวเป็นประธานกัดเป็นคำกิริยาส่วนหนูเป็นอะไรลูกหนูก็เป็นกรรมเพราะว่าโดนแมวกัดใช่ไหมคะอ้าวแมวกัดหนูเป็นอะไรประธานกิริยาแล้วก็กรรมแมวกัดหนูนะคะมาดูซิถ้าครูอ้อขยายส่วนของขยายกรรมเข้าไปบ้างขยายประธานเข้าไปบ้างจะเป็นยังไงรูปแบบประโยคนะคะแมวสีขาวเห็นไหมคะแมวสีขาวกัดหนูตัวเล็กเห็นไหมคะแมวสีขาวขยายอะไรลูกสีขาวขยายแมวว่าเจ้าแมวที่มันกัดหนูเนี่ยนะมันคือเจ้าแมวตัวสีขาวค่ะกัดแน่นอนเป็นคำกริยาเพราะว่าเป็นการกระทำส่วนหนูเป็นกรรมแล้วขยายด้วยว่าไอ้เจ้าแมวตัวสีขาวเนี่ยนะมันไปกัดหนูตัวเล็กมันไม่ได้ไปกัดหนูตัวใหญ่เพราะฉะนั้นคำว่าตัวเล็กก็ขยายกรรมก็คือคำว่าหนูนั่นเองค่ะมาดูอีกสักประโยคนึงนะคะลูกนะคะ ภาคประธานกับภาคแสดงขยายนะคะแล้วก็ภาคขยายเนี่ยคุณครูอ้อใส่ตารางให้เด็กๆดูเรียบร้อยแล้วนะเด็กๆจะได้ไม่งงนะลูกนะอ่ะมาดูค่ะลูกพี่สาวเก็บมะม่วงพี่สาวเก็บมะม่วงพี่สาวเป็นอะไรคะเป็นประธานเก็บเก็บเก็บเป็นคำกิริยาเพราะเป็นการกระทำใช่ไหมคะส่วนมะม่วงเป็นกรรมเพราะว่าถูกพี่สาวเก็บค่ะมาดูค่ะลองเพิ่มส่วนขยายไปสิคะพี่สาวของฉันเก็บมะม่วงสุก พี่สาวของฉันเก็บมะม่วงสุกพี่สาวเป็นประธานของฉันเป็นขยายประธานว่าพี่สาวของฉันนะไม่ใช่พี่สาวของเธอพี่สาวของฉันเนี่ยไปเก็บมะม่วงแล้วมะม่วงที่พี่สาวเก็บเป็นมะม่วงสุกไม่ใช่มะม่วงดิบหรือมะม่วงเน่าเพราะฉะนั้นคำว่าสุกก็เป็นขยายมะม่วงที่เป็นกรรมนะคะ มาดูอีกสักประโยคนึงจำได้บ้างไหม แต่รอบนี้นะคะประโยคที่จะให้ดูเด็กๆหยิบขึ้นมาเลยจ้ะลูกแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆคะหลังจากที่ เราเรียนรู้แล้วเนาะเดี๋ยวคุณครูอ้อจะฝึกทำจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับเด็กๆนะคะในระหว่างทำเนี่ยเด็กๆสามารถหยิบหนังสือหลักภาษานะคะเปิดในหน้าที่ 21 นะคะจะเป็นหน่วยการเรียนรู้เรื่องของประโยคนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่4เนี่ยเด็กๆสามารถหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเป็นส่วนประกอบในการช่วยทำแบบฝึกหัดก็ได้นะคะ เด็กๆมาดูค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ในหนังสือแบบฝึกหัดอันนี้เป็นหนังสือแบบฝึกหัดแล้วนะคะลูกหน้าที่ 18 ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะภาษาไทยน่าเรียนฝึกเขียนประโยคค่ะมาฟื้นฟูความรู้ลองทำดูสักนิดกันนะคะคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำไปเติมให้ตรงกับภาพแล้วสังเกตส่วนประกอบของประโยคแต่ละชนิดนะคะลองฟื้นฟูความรู้ดูนะลูกคำที่ให้มานะคะมีคำว่าซัก ปลูกผ้าห่มน้องคุณพ่อคุณแม่นักเรียนต้นไม้หัวเราะคัดลายมือนะคะ ประโยคเดี๋ยวมาทำกันก่อนนะคะประโยคสองส่วนก็แบ่งเป็นประธานกับกิริยาใช่ไหมคะดูซิใครเนี่ยน่าจะเป็นคำว่าอะไรดีคะลูกดูซิดูจากในภาพเนี่ยน่าจะเติมคำว่าอะไรคะอ้าวน้องนะคะเด็กๆก็นำคำว่าน้อง มาเติมเป็นประธานนะน้องเป็นประธานนะในภาพนี้น้องเป็นประธานน้องทำอะไรเนี่ยดูซิคำกิริยาน้องกำลังทำอะไรคะน้องกำลังหัวเราะใช่ไหมคะอ้าวหัวเราะเด็กๆก็เติมคำว่าหัวเราะลงไปอย่าลืมนะคะเวลาทำแบบฝึกหัดครูอ้อเน้นย้ำเลยนะคะเด็กๆใช้ดินสอในการเขียนก่อนนะคะ ต่อมาภาคประธานกิริยาพอทำได้แล้วเนาะ ว่าจบคลิปเลยครูดาวดีกว่า หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ทำแบบฝึกหัดกันเรียบร้อยนะคะขอให้เด็กๆมีความสุขและสนุกสนานไปกับการเรียนวันนี้ครูอ้อขอตัวไปดำน้ำกับครูดาวก่อนค่ะบ๊ายบาย